พี่น้องอุ้ยปลาบู อุ้ยปลาบู ปลาบูปลานิล โอ้โห หนักอื้อเลยครับกิโลกว่าเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ทั้งกบทั้งปลาบูเลยครับพี่น้อง ปลาบูสามตัวนะครับกบหนึ่งตัวครับ กบหนึ่งตัวครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ โอ๊คหนูนา channel นะครับจะพา จะพามาดัก ใส่มุ้งดักปลานะครับ นะครับ เอ่งน้ำเล็กๆนะครับเอ่งหนึ่งนะครับที่ อ่า น้ำรอบๆมันแห้งไปหมดแล้วนะครับ ในสระใหญ่วันนี้นะครับเอ่งนี้เอ่งเล็กๆเอ่งเดียวนะครับจะใส่สัก แปดหลังนะครับ วันก่อนนะครับที่ดักตรงนี้สองหลังนะครับได้ปลาบู สองกิโลนะครับ วันนี้เลยแปดหลังเลยนะครับวันนี้นะครับ ถ้าไม่มีปลาบูนะครับ แอ่งน้ำแอ่งนี้นะครับ อ่า กุ้งมีเยอะอยู่นะครับ แต่ปลาบูนะครับเวลา ใส่นะครับเวลาใส่ไปแล้วนะครับกุ้งมันเข้านะครับแต่ปลาบูเข้าไปกินกุ้งหมดนะครับ ติดหญ้า โอ้พี่น้อง รอย รอยหนูนะครับนี่ครับพี่น้องรอยหนูเยอะ นี่ครับ เขี่ยใหม่ๆเลยครับ รอยหนูครับ โอ้รอยหนูพุนเลยครับพี่น้อง นี่ครับวิธีการ อ่าดักเผื่อกบนะครับเผื่อกบจะมาเข้านะครับนี่ครับ จะดักให้งา โผล่มาหน่อยนึงนะครับนะครับ นี่ครับวิธีการดักเผื่อกบนะครับ นี่อีกหลังนึงนะครับ ดักเผื่อกบนะครับ เผื่อกบมาเข้านะครับนะ ลองดูนะครับลองดู โอ้โหพี่น้อง นี่ครับ รอยหนูมันขุดใหม่ๆเลยครับ นี่ครับ หมายนี้นะครับ เน้นๆมาทางกบนะครับ หมายนี้เป็นหมายกินกบนะครับ ดักตื้นๆนะครับดักตื้นๆนะครับ ดักให้งามันโผล่มาหน่อยนึงนะครับนะ เผื่อกบจะเข้านะครับ ครับตอนนี้ก็ดักเสร็จแล้วนะครับ อ่าแปดหลังนะครับหนึ่ง สอง สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดนะครับ นะ หมายที่ หวังจะดักเอากบนะครับมีสี่หลังนะครับ สี่หลังนะครับ หนึ่งสองสามสี่นะครับ นี่ครับ และอีกสี่หลังนะครับจะเป็น หวังนะครับหวังจะ ดักเอากุ้งกับปลาบูนะครับหนึ่ง สอง สามสี่หลังนะครับนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เรามาลุ้นกันนะครับนะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับ เช้านี้นะครับเรามากู้นะครับ มุ้งดักปลาที่ดักไว้เมื่อวานนะครับ เห็นมีมุ้งหลังนึงนะครับเหมือนมีนะครับ เหมือนมีอะไรนะครับดิ้นอยู่ในมุ้งนะครับไกลๆนู่นนะครับ นะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเริ่มไปจากนี่นะครับ มามาลุ้นกันเลยนะครับ วันนี้ต้องรีบหน่อยนะครับทำเวลานะครับเพราะว่า อ่ามันมืดฝนนะครับ หุ้ยพี่น้อง ปลาบูครับพี่น้องอุ้ยปลาบู อุ้ยปลาบู ปลาบูปลานิล โอ้โห อื้อหือ หนักอื้อเลยครับกิโลกว่าเลยครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้โห หนักอื้อเลยครับ เป็นกิโลนะครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ปลาบูครับ อุ้ยหลังนี้เห็นตัวแล้วครับ ปลาบูครับ ปลาบูครับ โอ้โหพี่น้องมีแต่ปลาบูเลยครับ นี่ครับ สี่ตัวครับหลังนี้ สี่ตัวก็เป็นกิโลนะครับพี่น้อง กุ้งตายหมดครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาบูเยอะจังเลยครับพี่น้องนึกว่าหมดแล้วนะครับ หลังนี้ก็ยังเป็น ปลาบูอีกครับ นี่ครับอุ้ยหลังนี้มีแต่ปลานิลครับพี่น้อง นี่ครับปลานิลครับ ปลานิลสี่ตัวครับพี่น้อง เรามาดูหลังนี้นะครับไอตัวที่ดิ้นนะครับ เรามาลุ้นดูไอตัวที่ดิ้นคือตัวอะไร กบครับพี่น้อง กบครับพี่น้อง นี่ไงครับนี่ครับ หมายเผื่อกบได้กบหนึ่งตัวครับ โอ้กบตัวนี้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับ กบตัวใหญ่ครับ ทั้งกบทั้งปลาบูเลยครับพี่น้อง ปลาบูสามตัวนะครับกบหนึ่งตัวครับ กบหนึ่งตัวครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ เต้นดึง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  หลังนี้เงียบนะครับไม่เห็นมีอะไรดิ้นเลยนะครับ ลุ้นหน่อยครับลุ้นหน่อย ก็ยังมีปลานิลนะครับ ปลานิลหลายตัวอยู่นะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับปลานิลครับ นี่ครับ เอ้ากบหาย กบหายไปแล้ว โอ้ สรุปครับเช้านี้นะครับได้ปลาบูนะครับประมาณสามกิโลนะครับ แล้วก็กบตัวหนึ่งนะครับ กบกระโดดหายไปแล้วนะครับตอนที่วางไว้นะครับ นะ กบออกได้นะครับออกตามงานนะครับถ้าวางไว้แบบนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับเพราะว่าฝนตกครับ นี่ครับฝนตกครับ